นี่เรามาที่ ร้านอาหารระเบียงเคียงน้ำนะครับ
ลงมาต้อนรับลุงพลเองเลยนะคะที่นี่มีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินที่สวยมากๆเลย
เจ้าของร้านก็มาต้อนรับลุงพลเลยนะครับ
เอฟ ซี ลุงจิมมี่เลี้ยงนะครับ
เอฟ ซี ลุงจิมมี่เลี้ยงนะครับ
คุณจิมมี่เลี้ยง
คุณนิ เอฟ ซี ลุงจิมมี่นะครับขอบคุณมากนะครับที่เลี้ยงเรานะครับเลี้ยงอาหารเราเมื่อนี้นะครับ เดี๋ยวเขาไปสู่กัน
น่าจะมานะครับ
เข้าไปในร้านก่อนนะครับคัดกรอง
แพะหรือแกะแกะ ไม่รู้ว่าที่ไหน
คนเซลฟี่หน่อยครับ
มีคนมาเซลฟี่นะคะกับ ลุงพลนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ทางเข้าร้านอาหารนะครับ ยังหรูมากเลยครับสวยงามมากครับ
แบบสวยมาก สวย เป็นแบบว่า
ใหญ่มาก นี่ไงนี่ไงเพื่อนผม สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ
สวยมากเลยนะคะบรรยากาศนี่นะคะ นี่นะคะ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับเราก็มานั่งทานข้าวกันที่นี่นะครับ ระเบียงเคียงน้ำนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารแบบอย่างหรูเลยนะครับ มีปลาครับตัวเริ่มเลย
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาครับ
อ๋อปลาครับ
ปลาครับ
โจโจโจ ปลาครับ โจเขาเรียกปลาครับนั่นเนี่ย
เอาเลยลงไปลอยเอาไป ไปไอ้จุดปลา
มันตื้นๆมันตื้นๆ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี ต้องการนะครับต้องการให้พวกเรานะครับ ที่อยู่ในที่นี้นะครับ อวยพรนะครับวันคล้ายวันเกิดให้กับ ทนายสมเกียรตินะครับวันนี้นะครับ
เรียนเชิญท่านทนายด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ ของเพื่อนท่านนะครับ เพื่อนอาชีพร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ คนนี้เป็น เป็นท่านหนึ่งที่เข้ามาดูแลลุงพลป้าแตนในช่วงที่มีวิกฤตนะครับ
ก็ เป็น บรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับสำหรับ ทีมงานทนายนะครับที่ทำเพื่อประชาชนนะครับก็ หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นทนายสมเกียรตินะครับซึ่งท่านก็ได้ช่วยเหลือลุงพล มาอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งนะครับทนายตั้มสิทธานะครับทนายรัชพลศรีสาครนะครับท่านก็ได้ มาอยู่กับเรานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับให้สังคมไทยต่อไปนะครับ ทนายรัชพลพูดนะครับเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์นะครับก็ลุงพลป้าแตนของทนายด้วยนะครับอวยพรวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับขอให้กับทนายสมเกียรติโรจนะอะไรนะ โรจนะวรกมลนะครับขอบคุณนะครับ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของทนายสมเกียรติ เ
ห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับของท่านทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลนะครับผมเอง ตัวแทนของทางทนายตั้มลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็ กลุ่มของพวกเรานะ ก็อยากให้ อยากอวยพรครับให้พี่สมเกียรตินะครับมีความสุขมากๆนะครับสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยดูแลทางลุงพลด้วยนะครับผม ทนายตั้มเอาไม่เล่นนะ
แล้วเมื่อกี้ก็บอกเป็นตัวแทนผมไปเรียบร้อยแล้ว ครับก็ยังไม่เคยได้เจอพี่สมเกียรติตัวจริงนะครับก็เห็นตามหน้าสื่อก็เห็นว่าพี่สมเกียรติเนี่ยทำหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเหมาะสมกับเป็นทนายอาชีพจริงๆนะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดพี่สมเกียรติแล้วนะครับก็ขอให้พี่สมเกียรตินะครับมีความสุขมากๆนะครับที่สิ่งใดสมความปรารถนา หน้าที่การงานเนี่ย งานทนายขอให้ลุล่วงไปทุกอย่างชนะทุกคดีนะครับโดยเฉพาะคดีของลุงพลนะครับต้องเอาชนะให้ได้ทุกคดีนะครับเราต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยป้าแตนชอบใหญ่เลยนะครับผมพูดแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าพี่สมเกียรติเนี่ยในกรุงเทพมีอะไรให้ผมหรือพี่รัชพลหรือท่านรณรงค์ช่วยเนี่ยนะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับ พวกเราก็ยินดีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้รู้จักกันแล้วนะครับ เรามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ มาช่วยลุงพลด้วยกันนะครับ แม้แต่ยังไม่ได้เจอตัวจริงนะครับ แต่หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอกันนะครับ ฝากบอกพี่สมเกียรตินะครับอ่ะให้ mini heart ฝากไปนะครับ <laughs> เอาครับมีโอกาสคงได้เจอกันนะครับ
ก็ขอบคุณจากใจนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ทีมทนายนะครับได้เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยนะครับช่วยเหลือลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับที่ไปไหนไปด้วยกันนะครับก็ วันนี้นะครับก็หลังจากที่เราทานอาหารกลางวันเสร็จนะครับเราก็จะไปกราบย่าโมนะครับที่ ที่ศาลด้วยนะครับนะครับที่ศาล ที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวยังไง รบกวนทุกท่านไปด้วยกันนะครับ
ไปไปทำบุญกันอีกรอบหนึ่ง
เซอร์ไพรส์จากร้านครับ เซอร์ไพรส์จากร้านเอาร้าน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 มอบให้ครับคนละแก้ว ป้าแตนกับลุงพล แก้วหนึ่งกินสองคน
น้ำมะพร้าวเหรอคะ
ผมขออนุญาตรับแทนทนายสมเกียรติแล้วกัน
เดี๋ยวดูแทนได้ไหมดูแทนดูแทนด้วย
ได้เลยมีเจ้าของร้านคุณฝากอะไรแม่ให้พูดหน่อยเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ ยังไงอันดับแรกนะคะต้องขอต้อนรับลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะที่มาแวะเวียนมาที่ร้านเรา ขอบคุณคุณแฟนค่ะคุณนิสาใช่ไหมคะที่มา แล้วก็แนะนำมาที่ร้าน โทษทีค่ะยังไงฝากร้านระเบียงเคียงน้ำด้วยนะคะของเรามีสองสาขานะคะแต่ที่นี่เป็นสาขาหนึ่ง
แม่ตอบครับ
แม่แม่นะไม่ได้ยิน
ที่นี่เป็นสาขาหนึ่งนะคะ อาหารที่นี่ก็ อร่อยแล้วก็เป็นอาหารไทยจีน ทนายชิมแล้วอร่อย
อร่อยมากนะครับใครที่ต้องมาแวะลองชิมกันนะครับวันนี้เนี่ยทานหลายอย่างนะครับมีกุ้งเผานะครับมีห่อหมกมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับหมูสะเต๊ะก็อร่อย จริงๆอร่อยทุกอย่างแหละนะครับกินไปหลากหลายมากนะครับ
อร่อยไหมพวกเราอร่อยไหม
อร่อยไหม
เยี่ยมครับเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาอย่าลืมนะครับมาเชิญมาทานกันเยอะๆนะครับ
แซ่บไปดีครับ
ฝากเบอร์โทรร้านนะคะศูนย์ แปด ห้า หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า ห้าถ้าจะเดินทางมาที่ร้านนะคะเข้า Google ได้เลยกดเลยสวนอาหารระเบียงเคียงน้ำ
ระเบียงเคียงน้ำ
ค่ะระเบียงเคียงน้ำนะคะ ค่ะเข้าระเบียงเคียงเข้าเพจร้านก็ได้นะคะสวนอาหารระเบียงเคียงน้ำ
ระเบียงเคียงน้ำ
ยังไงฝากด้วยนะคะ
มีกี่สาขาครับ มีกี่สาขา
มีสองสาขาค่ะ
สาขาสาขา
สาขาหนึ่งก็จะเป็นที่นี่ส่วนสาขาสองจะเป็นมีทั้งรีสอร์ทแล้วก็ ฟิชชิ่งแลนด์
ที่ไหนครับ
ที่ห่างจากสาขาหนึ่งสี่กิโล
บ้านใหม่สารพี
ใช่ค่ะบ้านใหม่สารพี
ข้างบ้านผมเลยครับ
ใช่ไหมคะ โอเคไงฝาก เอฟ ซี แนะนำด้วยนะคะ
ก็
แกล้งถาม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคุณ นิสานะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่มอบความสุขให้กับ ทีมงานทนายตั้มแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับยูทูบเบอร์นะครับขอบคุณท่านมากๆนะครับขอให้ครอบครัวของท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ
ระเบียงเคียงน้ำหนึ่งสองเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะคะกำลังใจทนายด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ เจ้าของร้านแล้วก็ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทนาย ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับ เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่ที่โคราชนะครับ บรรดาเรายูทูบเบอร์แล้วก็ ทุกคนก็เดินกันออกมาจากร้านนะครับตอนนี้
กลับกกอกวันนี้นะคะ
อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณนิสานะครับที่ได้ เลี้ยงอาหารเรา เรา ยูทูบเบอร์และลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็รวมทั้งทนายด้วยนะครับ
พันหนึ่งไป ไปไปให้พันหนึ่งนั่งรถไป
ไปเลยลูก
แล้วไปไหนต่อแม่ยะโมเหรอ
หวานหวานเลย
ค่ะ ที ซี Channel ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ท่านทนายค่ะ ดีใจจังที่ท่านทนายมา <laughs> มารับเป็น มารับคดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ YouTube
ไม่ได้
ต้องทำอีเมลสำรองอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ทีซี Channel นะคะ ขอขอขอบคุณค่ะท่านทนายที่อยู่เคียงข้างลุงพลค่ะ
แล้วทีเนี้ย เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะมา